ตอนนี้นะครับด้านหลังของอาร์ตนะครับนั่นคือ Great Ocean Road นั่นเอง แต่เป็นมุมมุมนึงนะครับที่ทอดยาวออกมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นถนนนะครับ Great Ocean Road นี่คือเป็นถนนที่เลียบฝั่งทะเลครับ ก็คือเขาบอกว่าตรงบริเวณนะครับจะสามารถพบเห็น พวกปลาโลมาอะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่ต้องมีเป็นฤดูนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เจอนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวิวดีกว่าครับ หลังจากลงรถนะครับ Dream Trip ก็พาเรามาทานข้าวที่ร้านอาหารท้องถิ่นเนาะอยู่ที่ ที่ไหนมา สักที่หนึ่ง ก็รอบนี้นะครับเป็นแบบ course menu นะฮะให้เลือกว่าจะ beef จะ fish หรือว่า chicken นะครับก็สามารถเลือกได้ และสำหรับอาหารกลางวันมื้อนี้นะครับ สิ่งที่ Dream Trip จัดไว้ให้เราเป็นเซตเมนูนี่ครับ ของผมเป็น Fish and Chip นะครับ ก็จะแล้วแต่เมนูที่ทุกคนเลือกนะครับ ก็จะมี beef มี chicken แล้วก็มี Fish and Chip หรือเป็น vegetarian ก็มีนะครับผมขออนุญาต ขอตัวไปทานนิดนึงเพราะอาหารนี่กลิ่นยั่วน้ำลายมากเลยนะครับ ไปแล้วครับ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการย่อยนะ <laughs> ดรีมทริปนะครับ พาเรามาที่ Twelve Post นะครับ หรือว่าเป็นเสาหินนะครับ ที่เหมือนลักษณะคล้ายกับเสาหินที่ตั้งอยู่กลางทะเลนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบสอง สิบสอง เสา เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Twelve Post นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกทำลายโดยธรรมชาติ มันก็มีสูญสลายไปบ้างนะ เหลือกี่เสานะฮะ เดี๋ยวไปนับกัน ตอนนี้ก็มาถึง Twelve Post ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันข้างหลังสวยมากๆ จริงๆ พูดยังไงก็ไม่เท่ากับมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากที่เห็นในภาพว่าสวยแล้วตรงนี้สวยกว่าจริงๆ แล้วก็ตอนนี้อาร์ตกำลังจะเดินเข้าไปที่ปลายสุดของ Twelve Post นะครับ เพื่อที่ไป take view ให้เห็นทุกเสาทุกต้นเลยว่า ทางซ้ายและขวาว่ายังเหลืออีกกี่เสานะฮะ หลังจากที่เดินขึ้นไปที่ปลายสุดของ Terrace Post ที่เรียบร้อยนะ บอกเลยว่า อื้อหือ ดูทางต้นทางว่าสวยแล้วนะครับ ขึ้นไปตรงจุดชมวิว คุ้มมากอ่ะ ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดนะ ใครที่มา Terrace Post นะ เดินให้สุดนะครับ จนกว่าจะเจอความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ